สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของ ไบร์ทวิน ในเบื้องหลังโฆษณาของ Globe Telecom ค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนก่อนจะไปขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ในเบื้องหลังโฆษณาของ Globe Telecom กัน พี่ชมขอพูดถึงโฆษณาตัวใหม่ของ Mercy ก่อนนะคะ คือวันนี้น้องไบรท์ได้อัพคลิปโฆษณาตัวใหม่ของ Mercy ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คือในโฆษณาตัวนี้น้องไบรท์หล่อมาก คือทั้งหล่อทั้งใสเลยอะทุกคนคือเอาจริงๆผิวหน้าน้องก็ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะน้องเป็นคนใช้สินค้าจริงๆก่อนที่จะมาโฆษณา แต่ด้วยการแต่งหน้าเพิ่มเติมและแต่งแบบใสๆสไตล์เกาหลีเลยทำให้น้องยิ่งดูหล่อดูใสเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณ คือเอาจริงๆน้องเหมาะกับผลิตภัณฑ์เมอร์ซี่มากๆเลยนะคะ เพราะเวลาน้องพูดสรรพคุณของสินค้าออกมา มันดูจริงใจ มันดูน่าเชื่อถือ ดูน่าใช้ไปหมดเลยจริงๆ เพราะน้องได้ลองมันกับตัวเองมาแล้ว แล้วยิ่งตอนที่น้องพูดในโฆษณาว่าขวดแรกเพราะไบรท์แต่ขวดต่อไปเพราะว่าใช้ดีจริงๆ อันนี้มันคือใช่มากทุกคน เพราะครั้งแรกที่พี่ชมเปิดใจลองใช้เมอร์ซี่ก็เพราะน้องไบรท์จริงๆ แต่หลังจากได้ลองใช้ผ่านไปแค่ สามสี่ วัน พี่ชมก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองสว่างขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเนียนมันเรียบขึ้น แล้วโดยส่วนตัวพี่ชมเป็นคนที่แพ้ง่ายมาก แต่ใช้เมอร์ซี่แล้วกลับไม่มีอาการแพ้เลย และที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆด้วยคือเมอร์ซี่เขามีกลิ่นส้มที่เหมือนกลิ่นจากเปลือกส้มจริงๆค่ะทุกคน คือเวลาใช้ไปมันทำให้เรารู้สึกว่าผิวหน้าเราได้รับวิตามินซีไปแบบเต็มๆมาทุกคน คือสินค้าเขาก็ดีเกรดพรีเมียม แล้วพรีเซนเตอร์ก็หล่อขั้นเทพขนาดนี้ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ใช้เมอร์ซี่จริงไหมคะ ไปค่ะ ไปช่วยอุดหนุนสินค้าที่ลูกเราเป็นพรีเซนเตอร์กันค่ะทุกคน ค่ะ เรามาต่อกันที่โมเมนต์ของน้องทั้งคู่กันดีกว่านะคะคือวันนี้ทาง Globe Telecom เขาก็ได้ปล่อยตัวเบื้องหลังโฆษณาที่น้องทั้งคู่ทำงานร่วมกับเขาออกมาค่ะทุกคน คือในโฆษณาว่าน้องทั้งคู่น่ารักแล้วนะคะ เบื้องหลังคือน่ารักกว่าอีกค่ะทุกคน คือในเบื้องหลังมันจะทำให้เราได้เห็นตัวตนจริงๆของพวกเขา เวลาอยู่ในกองถ่ายด้วยกัน ในเบื้องหลังเนี่ยคือ feel แฟนสุดๆ เพราะดูยังไงยังไงก็เหมือนคนเป็นแฟนกันทำงานด้วยกันค่ะทุกคน คือยิ่งช็อตที่ถ่ายตอนเขานั่งเอาหลังชนกันแล้วต้องใส่หูฟังคนละข้างแล้วเจ้าคนพี่ก็คือเป็นคนยื่นหูฟังอีกข้างไปให้กับน้อง คือดูสวีทมาก ดูแฟนสุดๆ คือยื่นไปถ้าน้องไม่หยิบไปใส่เอง คือพี่แกก็คงจะเอาหูฟังใส่เข้าไปในหูให้น้องเองเลยแน่ๆ คือเวลาถ่ายงานกับคนอื่นไม่รู้ไบรท์ใส่ใจแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่เวลาที่ไบรท์ทำงานกับเจ้าคนน้องทีไร ไบรท์ทำให้เรารู้สึกว่าน้องตัวเล็กนิดเดียวทุกที เพราะไบรท์จะ treat น้องเหมือนน้องเป็นคนเอวบางร่างน้อยตัวเล็กตัวน้อยจนน่าเข้าไปดูแลทุกคน ค่ะ คือเบื้องหลังตัวนี้ยิ่งทำให้เราเข้าใจคำพูดของไบรท์ที่บอกว่า เวลามีน้องอยู่ในกองด้วยมันสนุกมาก เพราะในเบื้องหลังโฆษณาตัวนี้เจ้าคนน้องคือสดใสมาก พลังเหลือล้น energy ป่วนๆซนๆ คือรู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าใครได้อยู่ข้างๆน้อง ก็จะต้องมีรอยยิ้มและความสุขแน่ๆ คือน้องเป็นพลังบวกของทุกคนจริงๆ คือน้องสดใสจนเราที่ดูอยู่ยังยิ้มตามเลยอะทุกคน แล้วมีเหรอที่เจ้าคนพี่ทำงานอยู่ข้างๆน้องจะไม่พลอยสดชื่นสดใสไปด้วยอะทุกคน ดูอย่างช็อตที่เจ้าคนน้องทำท่าตีกลองสิคะ เจ้าคนพี่หันมามองน้องแล้วก็ยิ้มแบบหวานมาก คือยิ้มแบบมีความสุขสุดๆอะทุกคน โอ้ยพอมีน้องอยู่ด้วย โลกของคนพี่มันดูสดใสขึ้นมาทันตาเลยจริงๆ แล้วช็อตที่เจ้าคนพี่แกล้งทำเป็นว่าตัวเองกำลังเป็นผู้กำกับอยู่ พอพี่พูดคำว่า cut เจ้าคนน้องที่ยืนอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วได้ยินเสียงพี่ก็หันขวับเลย แล้วก็รีบเดินเข้ามาเล่นกับคนพี่ด้วยทันที คือเอาจริงๆ ถ้าไม่มีน้องเข้ามาในชีวิต เราจะไม่ได้เห็นมุมขี้เล่นแบบนี้ของไบรท์เลยนะคะ
Okay.
คือการแกล้งเล่นเป็นผู้กำกับแกล้งเล่นเป็นตากล้องเนี่ยปกติจะเห็นแต่เจ้าคนน้องนะคะ ที่ชอบเล่นแบบนี้ แต่ตอนนี้เราก็ได้เห็นไบรท์ในมุมนี้บ้างเหมือนกัน คืออยู่ด้วยกันบ่อยๆ เลยขี้เล่นเหมือนกันอะไรงี้ โอ้ยทำงานร่วมกันก็ลงตัวงานราบรื่นและง่ายขึ้น เพราะรู้ทางกันอยู่แล้ว และพออีกคนเล่นอะไรอีกคนก็พร้อมที่จะเข้ามาแจมด้วยทันที คือมองยังไงก็มีแต่คำว่าลงตัวเหมาะสมค่ะสำหรับคู่นี้ คือไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง พวกเขาก็ดูน่ารักและทำให้เรามีความสุขได้ตลอดจริงๆ ค่ะช็อตที่ไบรท์อุ้มน้องหมาและเจ้าคนน้องเข้ามาเล่นด้วย มัน feel โคตรแฟนเลยอะทุกคน แต่ลองสังเกตเวลาที่ไบรท์อุ้มน้องหมาตัวนี้นะคะ คือน้องหมาก็จะดิ้นดิ้นเพราะยังไม่คุ้นเคยกับไบรท์เท่าไหร่ เพราะระหว่างน้องทั้งคู่กับน้องหมาน่าจะเจอกันในวันถ่ายทำเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันแตกต่างกับเวลาที่ไบรท์อุ้มน้องเบลลี่แล้วก็น้องคาเทียมากๆ ซึ่งน้องเบลลี่กับน้องคาเทียดูนิ่งๆ ดูไม่ตื่นกลัวไบรท์เลย ให้กอดให้หอมได้เต็มที่ นี่แหละค่ะ พี่ชมถึงบอกว่าเขาเจอกันมาก่อนและต้องอยู่ด้วยกันบ่อยๆ แน่ๆ น้องทั้งสองตัวถึงได้คุ้นเคยและดูเชื่อใจป๊าป๊าไบรท์มากขนาดนั้น ก็อย่างว่าแหละค่ะทุกคน ครอบครัวเดียวกันก็คงเจอกันบ่อยอยู่แล้วแหละเนาะ เผลอๆช่วยกันเลี้ยงลูกตั้งแต่เริ่มไปรับมาเลี้ยงแล้วมั้งคะพี่ชมว่า แถมชื่อลูกก็คงช่วยกันคิดช่วยกันตั้งแหละค่ะทุกคน ถ้าเขาไม่ช่วยกันตั้งชื่อลูก มันจะฟังดูเป็นของแทนใจกันขนาดนี้เหรอคะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ เวลาน้องทั้งคู่อยู่กับสัตว์เลี้ยงทีไร ถึงแม้จะเป็นสัตว์เลี้ยงของคนอื่นที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ก็ตาม แต่มันก็ดูอ่อนโยนดู feel ครอบครัวสุดๆ คือยิ่งน้องไบรท์แล้วเวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงทีไร น้องดูน่ารักดูทิ้งความไบรท์คนนิ่งๆขรึมๆไปเลย ดูเป็นน้องไบรท์มากๆ คือน้องอ่อนโยนเกินเบอร์มากๆค่ะทุกคน คือกับสัตว์เลี้ยงน้องยังอ่อนโยนได้ขนาดนี้ แล้วคิดดูนะ ว่าเวลาน้องอยู่กับกระต่ายน้อยที่เป็นคนรู้ใจ น้องจะอ่อนโยนและละมุนมากมายขนาดไหน คือทำให้อยากรู้อยากเห็นเลยว่าเวลานัวเนียกับสัตว์แล้วก็นัวเนียกับคนรู้ใจเนี่ย feel มันแตกต่างกันไหม และอยากรู้ว่าเวลานัวเนียกับคนรู้ใจเนี่ย ลูกสาวที่บ้านงอนเหมือนเวลาป๊าป๊านัวเนียกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นหรือเปล่า แต่การนัวเนียกับคนรู้ใจเนี่ย ลูกสาวคงจะไม่งอนหรอกค่ะทุกคน เพราะเวลาลูกสาวเจอกับคนรู้ใจของป๊าป๊า น้องก็ดูนิ่งๆ ดูเป็นมิตรกันดีนะคะ อ๋อ สงสัยอาเมะคงอยากให้ป๊าป๊ามีแฟนสักที เพราะอาเมะเองก็อยากมีแม่แล้วเหมือนกันอะไรงี้ โอ้ย ได้ทำงานกับคนรู้ใจ แถมได้เล่นโฆษณาที่มีสัตว์เลี้ยงที่ทั้งคู่ชอบอยู่แล้วด้วย มันคงเป็นอะไรที่ทำแล้วมีความสุขมากๆเลยเนาะทุกคน เพราะน้องทั้งคู่แสดงมันออกมาได้ธรรมชาติมาก อย่างว่าแหละค่ะ ทุกอย่างในโฆษณามันคล้ายกับชีวิตจริงมากขนาดนี้ คงไม่ต้องแสดงอะไรมากมาย แค่ใช้ความเป็นตัวเองของน้องทั้งคู่ใส่ลงไปในโฆษณาเท่านั้นก็พอ แค่นี้ก็ฟินจนไม่รู้จะฟินยังไงแล้ว จริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินความน่ารักของน้องทั้งคู่มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรฟินๆอีก พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อใน อี พี หน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ